สิ้น ประชาพงศ์สุพัฒน์ นักแต่งเพลงมดตัวน้อยตัวนิดเสียชีวิตแล้ว เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในวงการเพลงและนักแต่งเพลง หลังจากที่แฟนเพจ Facebook ตามหาสโมสรผึ้งน้อย ได้โพสต์ข้อความว่า ประชาพงศ์สุพัฒน์ นักแต่งเพลงคนดังได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย เจ็ดสิบ ปีสำหรับประชาพงศ์สุพัฒน์ ถือเป็นผู้สร้างผลงานเพลงยอดฮิตติดหู อารมณ์ดีไว้มากมาย ให้กับวงการเพลงไทยในยุค แปดสิบ เก้าสิบ จนถึงยุค สองพัน เพลงบางเพลงยังติดปากติดหูจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือผลงานเพลงบางส่วนที่คุณประชาได้มอบเอาไว้ มด วงเล็บมดตัวน้อยตัวนิด สบายดีหรือเปล่า วงเล็บ เอ็กซ์ วาย แซด แอบเจ็บ วงเล็บ เอ็กซ์ วาย แซด คอนเสิร์ตคนจน วงเล็บนกแล เขียนไว้ข้างเตียง วงเล็บ นันทิดาแก้วบัวสาย เธอหรือเปล่า วงเล็บ สุรีศรีอิทธิกุล บังออนเอาแต่นอน วงเล็บอัศนีวสันต์ ยินดีไม่ได้มีปัญหา วงเล็บอัศนีวสันต์ กุ้มใจ วงเล็บอัศนีวสันต์ อ่อนซ้อม วงเล็บ สามารถ พยัคฆ์อรุณ ความดัน วงเล็บทุรังสูง วงเล็บมาชาวัฒนพานิช ม้าเหล็ก วงเล็บอัมพลลำพูน ค่อยค่อยพูด วงเล็บ Why not seven เจ้าทัวอยู่ไหน วงเล็บ ปีเตอร์คอบไดเรนดัน ขอใจเธอคืน วงเล็บ Time ไม่รักได้ไง วงเล็บลีโอพุทโอโอย วงเล็บททยัง สักกนิด วงเล็บททยัง หัวใจลัดฟ้า มอสปฏิภาณ จริงไม่กลัว วงเล็บคริสติน่าอากิล่า ชินโนสุเกะ วงเล็บ เพลงประกอบการ์ตูนชินจัง เก็บฝัน วงเล็บ เพลงประกอบการ์ตูนมารุโกะ ตลอด วงเล็บ จิรศักดิ์ปานพุ่ม อัศวินม้าไม้ วงเล็บ The Must กินจุ๊บจิ๊บ วงเล็บพรชิตา ณ สงขลา ทางทีมงานของเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ขอให้คุณประชาไปสู่สุคตินะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ